หากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่อง ก็ไม่เคยไม่รักกัน ทางผู้เขียนได้มีจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊กที่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Meb Market นะคะ รวมถึงยังมีหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ เนื่องจากทางผู้เขียนจะมีการอัพคลิปแค่เพียงอาทิตย์ละ3ครั้ง คือทุกวันอังคาร วันพฤหัส และวันเสาร์ หากใครไม่อยากรอ ก็สามารถไปซื้อได้ตามเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันที่กล่าวไว้ข้างต้นได้เลยค่ะ และท่านผู้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆนะคะ สุดท้ายนี้ สิ่งที่อยากจะขอ โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัพคลิปใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
บทที่24 ความลับที่เขาไม่เคยรู้ งานแต่งของชวกรและวราภักษ์ถูกกำหนดขึ้นในอีก2 เดือนข้างหน้า โดยที่มีคุณขวัญนรี มารดาผู้จัดการให้ทุกอย่างตั้งแต่จองโรงแรม จอง organize จัดงาน แล้วก็แพ็กเกจฮันนีมูน เพราะอยากได้หลานเพิ่มจนตัวสั่น ไปมาลดีฟดีไหมตะกอนแม่จะได้จองโรงแรมของเพื่อนแม่ให้ เขาไปเปิดธุรกิจโรงแรมที่นั่น วิวเนี่ยสวยมาก หรือถ้ากลัวร้อนจะไปสวิตก็ได้ อากาศช่วงนี้เย็นสบาย เหมาะกับการท่องเที่ยว หรือว่าจะฝรั่งเศส แม่ครับ เดี๋ยวครับให้เราคิดก่อน ว่าที่เจ้าบ่าวปวดหัวกับแม่หนักมาก เพราะว่าแต่ละวันสรรหาเรื่องมาให้เขาทุกวัน รีบหน่อยนะ เดี๋ยวไม่ทัน พรุ่งนี้เนี่ยพาน้องไปลองชุดด้วย แม่นัดร้านไว้แล้ว แน่นอนว่าชุดแต่งงานของลูกสะใภ้คนโปรดของคุณขวัญนรีจะธรรมดาได้ยังไง ได้ครับ ผมว่าจะพาเจ้าสาวคนสวย ลูกสะใภ้คนโปรดของคุณแม่ไปทันทีเลยครับ เขารับคำเสร็จแล้วก็ลากเมียขึ้นห้องทันที แล้วภารกิจปั๊มลูกก็เกิดขึ้นอีก เดี๋ยวสิคะ มาเหนื่อยๆอาบน้ำก่อน โรงพยาบาลเชื้อโรคเยอะ หญิงสาวรั้งเขาให้เข้าไปอาบน้ำก่อน แล้วก็ช่วยแกะกระดุมให้เขาด้วย ไม่อาบด้วยกันเหรอที่รัก ฉันเพิ่งอาบไปเมื่อตอนเย็นนี่คะ นี่เพิ่ง2 ทุ่มเอง เพราะเขาเข้าเวรบ่ายและออกตอน1 ทุ่ม จึงไม่ทันทานข้าวพร้อมกัน กว่าจะถึงบ้าน เธอจึงนั่งเป็นเพื่อนที่โต๊ะอาหาร แล้วคุณแม่ก็ร่ายยาวลิสต์รายการมาให้เลือก รอผมสักครู่นะครับ เมียจ๋า เสียงหวานกล่าวจบ พร้อมกับเข้าไปอาบน้ำอย่างรวดเร็ว เพราะกลัวเมียจะรอนาน ดีที่วันนี้ลูกหลับไปก่อนแล้ว จึงไม่ต้องรอเล่นกับลูกก่อน แล้วก็ต้องทำเวลา เดี๋ยวไม่ทันไอวิน หญิงสาวส่ายหน้าเมื่อเขาเร่งรีบขนาดนี้ แม้ว่าทำงานเหนื่อยแค่ไหน แต่การบ้านก็ต้องส่งทุกวัน แถมครึ่งคืนกว่าจะเสร็จสมอารมณ์หมายของคุณชายหมอ เธอนอนรอที่เตียงด้วยรู้ว่าสามีต้องการทำอะไร ต่อจากนี้แล้วก็ยินยอมพร้อมใจให้เขารักเช่นกัน เพียงเวลา10 นาที เขาก็ออกมาในสภาพเปล่าเปลือยทำเอาคนเป็นเมียอย่างเธอหน่ายใจ ทำไมไม่แต่งตัวคะ แม้ว่าจะเคยเห็นและเคยกินมันแล้ว แต่ให้มามองตรงๆแบบที่ยังไม่ได้ร่วมรักกันแบบนี้ ก็เขินอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เดี๋ยวก็ต้องถอด เขาว่าอย่างไม่ยี่หระ ยกมือที่ถือผ้าขนหนูเช็ดที่หัวลวกๆ แล้วก็สลัดไปมา 2-3 ที ผมของเขาก็หมาดแล้ว หญิงสาวที่ทนดูไม่ได้จำต้องลงไปหาไดร์เป่าผมออกมา แล้วก็เป่าให้เขา โดยที่สามีสุดที่รักนั่งลงกับพื้นระหว่างขาของเธอที่นั่งบนเก้าอี้ตัวเล็กหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เธอใช้หวีสางผมขึ้น แล้วเป่าไปที่เส้นผมเส้นเล็กละเอียดเหมือนแพรไหม ผมคุณสวยกว่าผู้หญิงอีกนะ <laughs> เธอแปลกใจมาก ผู้ชายที่ไม่ค่อยดูแลตัวเอง แต่กลับมีผมที่สลวย แล้วผิวพรรณยังขาวผุดผ่องอีกด้วย แล้วใครว่าคุณไม่สวยล่ะครับ ชายหนุ่มเงยหน้ามองขึ้นไปหาภรรยา ยิ้มให้จนเห็นฟันเรียงกันครบทุกซี่ ถ้าไม่สวยแล้วคุณจะหลงเหรอคะ รู้ไหม ตอนคุณฟันแล้วทิ้งผมไป ผมเสียใจแค่ไหน วราพักคิดตามเขา แล้วก็พูดไม่ออกเลย ช็อต feel มาก ฉันไปฟันคุณแล้วทิ้งเมื่อไหร่กัน คุณต่างหาก เธอรีบแก้ตัวให้ตัวเอง มีที่ไหน ผู้หญิงฟันแล้วทิ้ง เห็นชัดๆว่าเป็นเขาที่ฟันเธอ แล้วถ้าไม่ทิ้งผม ทำไมหนีไปล่ะ แล้วให้ฉันอยู่สู้หน้าคุณได้ยังไง เดี๋ยวคุณก็พูดว่า เมื่อคืนผมก็เมา คุณก็เมา งั้นเรา win-win ไม่มีใครได้ไม่มีใครเสีย แล้วจะให้ฉันหน้าด้านอยู่ได้ยังไง ตอนนั้นยอมรับว่าคิดจริงๆ แล้วจะมีใครที่รักผู้หญิงเพียงแค่มีความสัมพันธ์เพียงชั่วคืนกันล่ะ
ใครบอก ผมก็จะให้แม่ขอคุณเลยต่างหาก
ที่จริงฉันรู้ทั้งที่อยู่คุณแล้วก็ห้อง เพราะแอบถ่ายไว้ในโทรศัพท์ แต่ไม่กล้ามาหาคุณเองวราพักสารภาพความในใจที่ตัวเองเก็บเอาไว้นานแล้ว
ผมไม่เชื่อ
หญิงสาวเดินไปหยิบโทรศัพท์ที่เก็บรูปของเขาตอนพริ้มตานอนหลับเมื่อ6 ปีก่อนมายืนยัน ทั้งหมายเลขห้องและชื่อคอนโดเก็บไว้ในสมองฝังไว้ในหัวเลยทีเดียว
ใจร้าย
เมื่อเห็นรูปตัวเอง คนเป็นสามีก็ค้อนให้เธอทันที ไม่รู้หรือไงว่าเขาเกือบตายเพราะหาเมียไม่เจอ ก็ใครจะไปรู้ว่าคุณจะจริงจังล่ะคะ ถ้าฉันเป็นคุณแล้วมีผู้หญิงบอกว่าท้องกับคุณ ฉันคงคิดว่ามาจับ เพราะคุณทั้งหล่อแล้วก็รวย
ใหญ่มากด้วย
เขาพูดเสริม ค่ะ ใหญ่มาก เธอรู้ว่าสามีชอบให้สรรเสริญเยินยอ และจะไม่โกรธง่ายๆ แล้วเธอก็เต็มใจทำเพื่อความสุขของเขา ฉันคลอดโรงพยาบาลที่คุณทำงานด้วยนะ คำพูดถัดมาทำเอาเขาช็อกเป็นรอบที่สอง เมื่อเธอบอกว่าคลอดที่โรงพยาบาลที่เขาทำงาน OMG
ฮะ ฮะ ผมโดนฟ้ากลั่นแกล้งชัดๆ คุณอยู่ใกล้ผมตลอดเลย แต่ผมอยู่ห่างคุณมาก
ตอนคลอดลูกแล้วไม่มีสามีเข้ามาให้กำลังใจ มันเจ็บปวดมากนะ ฉันต้องอดทนเพื่อเควิน และคิดถึงคุณตอนคลอดด้วย เธอว่าทั้งน้ำตาที่เอ่อคลอ นึกย้อนวันวานที่แสนเจ็บปวด แล้วก็ลำบากเลี้ยงลูกมาหนึ่งคนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสักนิด
ที่รักจ๋า อย่าหนีผัวไปไหนอีกเลยนะ ผมขาดใจตายแน่นอน
เขารั้งเธอขึ้นมากอดบนเตียง กดคางที่หัวไหล่ของเธอ ตอนที่ไม่มีเขาเธอคงลำบากมากสินะ ไม่หนีแล้วค่ะ เพราะจะฮุบสมบัติคุณให้หมด <laughs> เธอกรีดน้ำตาออกจากใบหน้า เธอผ่านมันมาแล้ว ความลำบากช่วงนั้น และก็จะไม่มีวันนั้นอีก
เอาไปให้หมดเลย ผมยินดีที่สุด ผมอยากให้คุณเนี่ยมาปล้นตั้งหลายปี หากลูกเราไม่ได้เรียนที่เดียวกันกับปานดาว ผมก็ไม่รู้เลยว่ามีลูกโตแล้ว คุณจำตอนที่พบผมครั้งแรกได้ไหม คุณน่ะโกหกไม่เก่งเลย
เขายกมือบีบจมูกเล็กๆของเมีย ทำไมคะ ฉันไม่น่าเชื่อถือตรงไหน
ผมเป็นหมอย่อมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับร่างกายดี แต่คุณโกหกจนผมพูดอะไรคุณก็ร้อนรนไปหมด นั่นเลยทำให้ผมเชื่อสนิทใจเลยว่า เควินยังไงก็เป็นลูกผม แถมใบหน้าเหมือนกันขนาดนี้
เขานึกถึงวันนั้นแล้วก็อมยิ้มให้กับเธอ คนที่เข้มแข็งอย่างเธอเขานับถือนัก ก็ฉันกลัวคุณจะขโมยลูกของฉันไป
ใครบอกจะมาเอาทั้งแม่และลูกต่างหาก
เขาดึงเธอเข้ามากอดแล้วนอนนิ่งเฉยจนทำให้เธอแปลกใจต้องเงยหน้าขึ้นมองสามีว่าเป็นอะไรหรือเปล่าหรือโกรธเธออยู่ เป็นอะไรไปคะ
เมื่อก่อนคุณไม่ค่อยได้ทานข้าวเลยใช่ไหม
เรื่องนี้เธอไม่เคยพูดหรือบอกใครเลยด้วยซ้ำนอกจากคมสันเพื่อนสนิทที่รู้ว่าเธอมักโกหกเป็นประจำ สันบอกเหรอ
ผมฉลาดไง ตอนลูกบอกว่าคุณทานข้าวที่ทำงานมาแล้วนั่นแหละถึงรู้ ตอนมาทานข้าวที่บ้านผมจึงตักให้ซะเต็มจาน
สงสารหรือสมเพชคะ
สงสารสิคุณรู้ไหมผมใช้เงินทิ้งๆขว้างๆแบบไม่รู้คุณค่าแต่มาเห็นลูกกับเมียอดๆอยากๆผมร้องไห้เลยนะ
โอ้โห ร้องไห้เลยเหรอคะ เธอยิ้มล้อเขา
ไม่ต้องมาล้อผมเลย
เปล่านะ <laughs> แล้วคนที่รักเมียหลงเมียกินข้าวไม่ได้ร้องไห้หาเมียก็จัดการกินเมียในคืนนี้แบบดุดันและอ่อนหวานปนกันทั้งคืนวราภักษ์เชื่อว่าโชคชะตาจะเหวี่ยงคนที่เหมาะสมกับเราเข้ามาในชีวิต แล้วจะดีดคนที่ไม่เหมาะสมออกจากไป เหมือนอย่างที่เธอเคยปักใจกับสุภโชคเพราะคิดว่านั่นคือรักแรกแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เลย มันเป็นเพียงความหลง แต่เธอหลงนานไปหน่อยก็แค่นั้นเอง